สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็จะปาเข้าไปหลักหมื่นแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามากดให้ผมนะครับแล้วก็ ผมก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับใครที่สงสัยอยากได้ความรู้ตรงไหนอะไรไงก็เม้นมาทางด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะไปตอบนะครับหรือ ทักไลน์ตามแอดเบอร์โทรของผมนะครับเข้ามาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะ ไปตอบคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของ helicopter เครื่องบินบังคับวิทยุ อาร์ ซี ต่างๆนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ hobby นะครับวันนี้ก็ มาเจอกันอีกเช่นเคยแล้วก็ มีฮอลูกค้านะครับที่รีวิวไปเมื่อวานตอนแกะกล่องนะครับแต่ว่าผมสั่งอะไหล่ไปแล้วแต่ยังไม่มานะฮะเพิ่งสั่งไปวันนี้นี่เองเมื่อช่วงเมื่อช่วงเช้านะครับก็จะมี blade ที่ผมจะเปลี่ยนให้นะครับที่ผมสั่งไปแล้วมี blade แล้วก็มีขาสกี นะครับมีบูมนะครับแต่บูมเนี่ยคือผมมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาตัวนี้ใส่ให้นะครับ เอาตัวนี้ใส่ให้แต่ว่าจะเป็นสีดำนะครับเป็นของ Ally สี่ห้าศูนย์ แอล นะครับ แล้วก็ มีแบตอีกหนึ่งก้อนด้วยนะครับเพราะว่าแบตที่ ลูกค้าไปบินตกมาเนี่ยก็ มันแหกตรงด้านตูดนะครับก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยน นะครับมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เพราะแบตเตอรี่ก้อนนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันมันโดนกระแทกเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีการช็อตเกิดขึ้นด้วยนะครับตรงทางด้านตูดของแบตเตอรี่นะครับ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วแบตอยู่ข้างนอกแหละ นะฮะก็ไม่ได้หยิบมาด้วยก็เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาทำคลิปนะครับเปลี่ยนบูมหาหลังให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าทำยังไงนะฮะกับตัว TAROT ตัวนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว มี servo ด้วยนะฮะ ที่จะต้องเปลี่ยน เนี่ยนะครับมาดูนะครับมาฟังดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนผมลูดขึ้นลงนะฮะมันจะดังกึกกักกึกกัก เนี่ยครับ เนี่ยมันดังเดี๋ยวผมจะเอาไมค์จ่อนะ นะครับเนี่ยครับ ดูเสียงนะฮะ เออผมก็ เมื่อวานแกะกล่องก็ไม่ได้เช็คนะฮะตอนนี้ผมมาเนี่ยผมมาลูดขึ้นลูดลงก็เนี่ยรู้เลยว่าเฟืองมันติดติดขัดขัดนะฮะ เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวจะต้องสั่ง servo เพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วยนะต้องขอโทษด้วยนะฮะ นี่ครับตัวนี้นะครับก็จะ เนี่ยกดไม่ลงเลยตามจริงมันต้องลื่นอย่างนี้นะฮะเนี่ย มันต้องลื่นอย่างนี้ มันต้องวืดแวดวืดแวดอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็ เนี่ยมันต้องลูดขึ้นลูดลงอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้มัน มันเฟืองจะมีปัญหานะฮะ อันนี้เป็น servo อุ้ย ตายแล้วเมื่อวานผมไม่ได้ดู ให้ละเอียดนะฮะ servo มันเป็น เค เอส ที ตัวละสองร้อยกว่าบาทนะ ไม่ค่อยโอเคนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะต้องคุยกับลูกค้าใหม่ละว่าจะให้เปลี่ยน servo ยกพีชเนี่ยทั้งชุดเลยสามตัวเลยดีกว่า นะครับเพราะว่า servo ตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ยไม่ได้ละขึ้นไม่ขึ้นไม่ลงละ ไม่ได้ จะต้องเปลี่ยนเดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปเปลี่ยนเจ้าเจ้าหางบูมให้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะต้องโทรไปหาลูกค้าก่อนนะฮะว่ามันเป็นแบบนี้นะ ส่วน speed control เนี่ยได้นะครับหกสิบแอมป์ Hobby Wing แล้วก็ส่วน servo กันหางเนี่ยก็จะเป็นตัว การ์ดนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนบูมหางให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ก็สรุปเลยนะครับก็คือ servo ยกพีชเนี่ยควรที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะ ใช้ที่เป็นตัวพวกการ์ดนะฮะที่ผมเอาไว้เล่นฮอ ตัวละประมาณแปดร้อยกว่าบาทจบเลยนะฮะสองตัวก็สามตัวก็ สองพัน กว่าบาทอันนี้ servo แบบนี้มันจะเป็น servo ที่รับไฟได้น้อยนะครับนะครับ เหมาะมันแต่ผมดูแล้วเนี่ยก็เอามาเล่นกับกล่อง H วัน เนี่ยก็ควรจะใช้ servo ยกพีดีๆหน่อยนะฮะ อย่างนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับผมคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วล่ะโอเคก็เดี๋ยวในคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยน บูม นะครับเปลี่ยนบูม เปลี่ยนบูมหางหลังนะฮะ ก็ขันน็อตนะครับออกนะครับตรงช่วงประกับประกับบูมหางหลังนะครับมันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด สี่ตัว ข้างละสี่ตัวนะฮะถอดออกเลย ครับก็ถอดแบบนี้นะครับ หางเพลามันจะดีตรงที่ว่ามัน เอ่อมันสามารถที่จะดึงออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบเหมือนสายพานนะครับ สายพานนี้มันจะค่อนข้างที่จะจะต้องมาถอดชุดหางก่อนนั่นนู่นนี่นั่นนะฮะอันนี้มันจะถ้าเป็นเพลามันจะง่ายกว่า นะครับเราก็ ถอดออกมาแบบนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวเหลือตรงแท่งกันชักหางหลังนะฮะโอเค นี่ครับเราก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับสังเกตว่าบูมันจะมีการคดงอนะครับ ถ้ามือใหม่หลายๆคนที่ดูอยู่แล้วก็เล่นพวกฮอทารอตนะฮะ ก็ดูคลิปนี้ก็ น่าจะเข้าใจนะครับนี่ครับ มันก็จะ เป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าขาสกียังไม่มาก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น torque cube นะครับ อันนี้คืออันนี้คือ torque cube ถ้าเกิดว่ามือใหม่หลายคนที่ยังไม่รู้นะฮะอันนี้คือ torque cube นะครับ ทีนี้เราก็เอา ตัว cable tie ตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยว servo ยกพีจะต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะเดี๋ยวจะต้องสั่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ทำทั้งทีก็ทำดีๆให้ลูกค้าไปเลยดีกว่าเพราะว่าจะได้จบๆเนาะ เอาไปบินแล้วแบบสบายๆใจนะฮะ แล้วก็ ชุดหางหลังตรงนี้เราก็เอาออกนะครับ เอาออกกับบูม ถ้าเป็น torque cube มันจะเปลี่ยนง่ายอย่างเงี้ยแหละไม่ยากไม่เหมือนสายพานนะครับสายพานมันก็จะยุ่งยากนิดนึง นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นฟินนอนอันนี้เขาเรียกว่าฟินนอนนะครับตัวที่ผมกำลังถอดอยู่เนี่ย เรียกว่าฟินนอนนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้เดี๋ยวมาดูบูมนะฮะ รู้สึกว่ามันจะยาวกว่า ทำไมมันไม่เท่ากันล่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะฮะถ้ามันไม่เท่ากันก็เดี๋ยวเรามาตัดออกให้มันเท่ากันก็ได้นะครับ ก็โดยการ อ่าเอา ตัดตัดต่อได้นะครับไม่เป็นไร ยาวกว่าดีกว่าสั้นกว่านะครับถ้าสั้นกว่านี่คือจบเลย นะครับแล้วก็ mark ตรงนี้ เราจะได้ให้มันเท่ากัน จริงๆแล้วถ้าเราเอาตรงนี้มาดัดก็ได้นะแต่เราคือไม่ควรอะเอาของใหม่ไปเลยดีกว่า อ่ะตอนนี้ผมก็ตัดออกให้มันเท่ากันแล้วนะฮะ นะครับแต่ว่าไอ้ตรงด้านเว้าเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านนี้ต้องให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เนี่ยครับด้านเว้ามันจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่มันเว้าเข้าไปมันจะเข้าไปตรงไอ้ตรงประกับบูมพอดีเป๊ะเลยแล้วตรงนี้เราไม่ต้องตัดให้มันเหมือนกันแต่ว่าด้านเนี้ยก็คือเราตัดแต่ว่ามันมันจะไม่มีรูนะครับเราก็เอาอันเนี้ยมา mark นะครับ สวมเข้าไปเอาชุดหางสวมเข้าไปทางด้านนี้นะครับ แล้วเราก็ mark รูไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นรูนะครับแล้วเราก็เอาคัตเตอร์นะครับ ทำเป็นรูไว้ ก็ต้องมี ดี ไอ วาย บ้างนิดนึงนะครับ พอเวลาเราเอาตัวนี้ใส่นะครับ มันจะได้ไปไปเข้ารูตรงนี้พอดีนะครับ ตัวที่มันเป็นชุดหางตรงนี้นะครับ มันจะไปเข้ารูตรงนี้พอดี ปึ๊บนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป มันจะไปล็อกรูตรงนี้พอดีนะครับ สำหรับตัวนี้ นี่ครับจบนะฮะ โอเค ก็พร้อมที่จะประกอบ อ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มเลยนะครับ เราก็เอาบูมมาใส่เข้าไปทางด้านนี้นะครับ จากที่เป็นสี เขียวๆ เอ้ย เป็นสีออกฟ้าๆ ตอนนี้กลับกลายว่าเป็นเป็นสีดำแล้วนะฮะ บูม แต่ก็แปลกใจนะว่าทำไมมันไม่มีลูกปืนนะ <laughs> ลูกปืนอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีลูกปืนเลยนะ นะครับ อันนี้คือมันมาแบบไม่มีลูกปืนนะ ผมก็จะใส่กลับไปแบบไม่มีลูกปืนนะ <laughs> เอ๊ะ จริงๆมันต้องมีลูกปืนมาให้ด้วยนะ ผมว่า นะ ไม่มีลูกปืนก็พอเล่นได้นะฮะ ไม่เป็นไร อืม ไม่มีขาตะกี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้จะตั้งยังไงนะฮะ อ่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็เอา อ่ะ พูดถึงเราขันตัวนี้เข้าไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ใส่น็อตไปครบทั้งสองด้านแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่นมากนะครับ เพราะว่าผมอาจจะต้องมีการขยับนิดนึง ให้แน่นพอมาเดี๋ยวต้องมาย้ำอีกทีหนึ่งให้มันแน่นๆกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เราก็ใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวฟินนอนนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฟินนอน อันนี้เขาเรียกว่าแท่งค้ำบูมนะครับ ที่ผมกำลังใส่อยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าแท่งค้ำบูม ไอ้แท่งค้ำบูมหักอะ อืม มันหักแล้วไม่เท่ากันแล้ว มันยาวไม่เท่ากัน แต่ว่ามีวิธีแก้แล้วก็เป็นวิธีการที่ประหยัดนะครับ ก็โดยการเอามาตัดให้มันเท่ากันนะครับ แล้วเราก็เลื่อนตำแหน่งให้มันเข้าไปหน่อยก็ได้เหมือนกันนะครับ จะได้จะได้ จะได้ประหยัดไป ตำแหน่งของของค้ำบูมมันก็จะต้องเลื่อนเข้าไปข้างในอีก ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าก็เล่นได้อยู่ อ่ะโอเค ก็ใส่แท่งค้ำบูมเข้าไป ตำแหน่งมันก็จะเลื่อนเข้าไปอีกแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ พอได้อยู่ ขาสกีมันไม่มีนะมันก็ทำลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ นะครับ เราก็ใส่เข้าไป มันจะได้เท่ากันนะฮะ แต่ถ้ามันสั้นกว่านี้อีกมันก็คงไม่ไหวแล้วนะฮะก็อาจจะต้องซื้อใหม่ละ อันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะต้องเปลี่ยน servo ยกพีทด้วยแล้วล่ะเรื่องใหญ่ละ นะครับ และตอนแรกเมื่อวานที่ผมแกะกล่องรีวิวผมก็นึกว่าพวก เค เอส ที สองหนึ่งห้าอะไรอย่างนี้นะแต่ผมไม่ได้สังเกตนะ เพิ่งมาสังเกตวันเนี้ยเพิ่งเห็นนะก็มันว่ามันเป็น servo ตัวละสองร้อยกว่าบาทสามร้อยราวๆนี่แหละ มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ฮะมันสู้พวก servo เค เอส ที สองหนึ่งห้าไม่ได้เห็นไหมผมใส่ได้เรียบร้อยละ ตอนนี้ก็ใส่ชุดหางนะฮะ ตอนนี้ก็ใส่ชุดหางได้เลย ถ้าเป็นระบบเพลามันจะง่ายนะฮะแบบเนี้ย อ่า นี่ครับใส่ชุดหาง อันนี้ก็เปลี่ยนบูม บินได้แน่นอนรับประกันนะฮะ บูมขนาดเท่ากับอันเริ่มอันอันแรกนะฮะ แล้วก็ใส่ตัวฟินเขาเรียกว่าฟินฟินตั้งนะครับตัวนี้เรียกว่าฟินตั้ง อ้าวแล้วพลาสติกตัวนั้นหายไปไหนเนี่ย อ่าอยู่นี่ แต่ถ้าเป็นเพลาเนี่ยเราก็ต้องดันชุดหางให้มันเข้าไปแน่นๆหน่อยนะฮะเพื่อมันจะได้ไปขบกับตัว torque tube นะครับมันจะได้ไม่ต้องข้ามร่องเวลาที่มัน มันหมุนหรือทำงานนะครับ อ่าโอเคตั้งให้มันตรงๆนะฮะ นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ตัว แท่งคันชักหางหลังนะฮะ เดี๋ยวผมว่าแท่งคันชักหางหลังเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน arm arm servo ให้ใช้ arm ที่มันแบบว่า ให้มันยาวกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้มันยังสั้นไป หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองตั้งในคอมดูนะครับว่ามันจะโอเคไหมเนี่ยครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนบูมนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาย้ำตรงนี้ให้มันแน่นๆหน่อยนะฮะ ตรงนี้เราไม่ต้องอ่านน้ำยากันคายก็ได้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับย้ำให้แน่นๆ อย่าขันแบบจนนั่นมากเดี๋ยวมันจะวืดแล้วเราก็ทำให้หัวมันหวานนะครับมันจะหวานทั้งหกเหลี่ยมแล้วก็หวานทั้งน็อตเลยนะฮะไปกันใหญ่เลยตอนนี้โอเค จบนะครับสำหรับการเปลี่ยนบูมหางนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวก็ขาสกีเดี๋ยวก็จะมา ครับก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวมารับชมกับฮอลำนี้นะครับ เปลี่ยนขาสกีแล้วก็ servo ยกพีทแล้วก็ พวก เบสนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับก็ยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปหน้าแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามากด subscribe ให้ผมนะครับแล้วก็ติดตามในช่องเอกสายหมุนแบบนี้นะครับก็จะมีผลงานดีๆมานำเสนอเพื่อนๆกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็สำหรับในคลิปวันนี้ ก็ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็ขอฝากช่องเอกชวนชิมให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับกับอีกช่องหนึ่งที่ผมทำอยู่นะครับก็จะทำอยู่สองช่อง นะครับก็ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับเอกชวนชิมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ